สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับผมวันนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2565 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้จะพามาดู ระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมมารีวิวตัวอินเวอร์เตอร์ขนาด 5,000 วัตต์ ตัวนี้สามารถสตาร์ทมอเตอร์ได้นะครับ มอเตอร์ก็คือ 3 แรง ตัวนี้มัน peak ได้นั่นเอง ส่วนใครจะนำไปต่อการใช้งานเอง อันนี้ผมก็มารีวิวแบบคร่าวๆ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ มี MPPT ในตัวก็คือ 80 แอมป์ สามารถต่ออนุกรมแผงได้ รับโวลต์ DC DC ก็คือทำงานเริ่มที่ 120 โวลต์จนถึง 450 โวลต์นะครับผม แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่องข้างเครื่อง nameplate ว่ามันทำงานแบบไหนนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าร่างกายยังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ หมอก็จะนัดตรวจวันที่ 18 เอ็กซเรย์กระดูกหลังอีกทีนะครับผม แล้วก็เช็คในเรื่องของสมองนะครับ หมอคงจะตรวจว่าไอ้นี่มีสมองหรือเปล่านะครับผม <laughs> ไม่รู้ใครขโมยสมองไปหรือเปล่า เพราะว่าผมผ่าตัดสมองไป ผ่านไป 2 เดือนกว่าแล้ว นี่กล้องมันซูมเอง ซี่โครงหัก หลังหัก เอวหักนะครับผม ดังหักด้วย ปกติดังก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ขนาดไม่ได้กินข้าวเหนียวเนี่ย แต่ถ้ากินข้าวเหนียวต้องใส่ได้ดังหายไปเลย ก็ <laughs> เรียกดังแมบ เดี๋ยวพาไปดูข้างเครื่องกันนะครับผม แล้วไอ้ตัวนี้มันดีตรงที่มันต่อแผงได้นะครับ ต่อแผงโดยที่ไม่ได้ใช้แบตไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ เดี๋ยวจะบอกข้อดีคือต่อแผงได้ เอ๊ะมันยังไงเนี่ย สรุปแล้วโซลาร์เซลล์ไม่ต้องต่อแผงใช่ไหมเอาไม้กระดานเข้าไปต่อแทน มันคงจะผลิตไฟได้อยู่ละมั้ง อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมอ่านสั่งกินหรอกไอ SRNE ก็แล้วกันนะ ตัวนี้มันมีแรงกระชากได้ถึง 10,000 วัตต์ ก็คือสามารถสตาร์ทมอเตอร์ได้ เหมาะสำหรับอะไร แอร์ธรรมดาก็ run ได้ครับผม ตัวนี้จะบายพาสแผงในช่วงของกลางวันแบบ 100% สามารถใช้งานโดยที่ต่อแผงแล้ว run ได้เลย โดยที่ไม่ใช้แบตเตอรี่ก็ได้นะครับผม ผสมกับการไฟฟ้า แต่ว่าให้ดีสุดก็คือมีแบตดีที่สุดครับผม เอาไว้เป็น backup ในช่วงที่แดดไม่มีนะครับ แดดมันหุบอะมันก็จะเอาแบตมาช่วย น้ำหนักก็เอาเรื่องอยู่ครับผม อันนี้ผมยกไม่ได้นะ ผมต้อง กระเถิดกระเถิดเอาอะรู้จักกระเถิดไหมภาษาบ้านนอก <laughs> ถ้าเรียกที่บ้านเรียกไถไถไถ เดี๋ยวพาไปดู nameplate ก่อน ต้องถอดขาออกนะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยววิ่งหนี ขากล้องขากล้อง นะครับ ดูที่MPPT นะครับ Max ชาร์จนะครับ 80 แอมป์ 5,000 วัตต์ โวลต์ทำงานเริ่มที่ 120 โวลต์จนถึง 450 โวลต์นะครับ จริงๆสามารถ run แอร์ได้แบบ 2-3 ตัวสบายเลยนะเนี่ย 5,000 วัตต์ตัวนี้มัน peak ได้ด้วย เดี๋ยวรอให้ ผมว่างสักหน่อย ให้คนมาช่วยยกเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่ามันบายพาสแผงยังไงโดยที่ไม่ต่อแบต สามารถมันทำงานได้ไหม อ่ะดูเอานะครับผม ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะแต่ว่าสามารถต่อใช้งานได้ แบบบ้านๆบ้านนอก หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตูดเครื่องบ้าง ตูดเครื่อง เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวตะแคงตูดให้ดู อ่ะมาดูตูดนะครับตูดอินเวอร์เตอร์นะ ตูดคนไม่ต้องไปดู อันนี้คือช่องแบตเตอรี่นะครับ บวกลบนี่ก็คือเข้าแบตเตอรี่ พัดลมระบาย2ตัวก็คือน่าจะเป็นชุดของภาค MPPT 1ตัวแล้วก็อินเวอร์เตอร์1ตัวนะครับ พัดลมก็คือจะทำงานตามความร้อนถ้าร้อนมากก็จะหมุนเร็วมากนะครับ ฉลาด อันนี้ก็จะมีช่องต่อเสียบ Wi-Fi นะครับผม ตัวนี้มี Wi-Fi ดูผ่านมือถือได้ แต่ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องต่อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นAC input นะครับ input ก็คือเอาไฟฟ้าเข้าร่วมต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ output ออกไปใช้งาน ส่วนสวิตช์ตัวนี้ก็เป็นตัวปิดเปิดนะครับผม on off นี่แหละสำคัญผมอ่าน2ตัวนี้ได้อย่างเดียวภาษาอังกฤษเนี่ย on off on off on off เนี่ยนะอย่างอื่นอ่านไม่ค่อยออกเพราะว่าผมอ่านจบแค่ป.6 อ่ะ ส่วนที่เราจะต่อสายยังไงเราก็เปิดฝานี่ครับมันจะมีน็อตนะสกรู1ตัวนะครับถอดออกเราก็เปิดฝาแล้วก็จะมองเห็นข้างใน ข้างเครื่องก็ฉลุมานะครับ ระบายความร้อน แล้วเดี๋ยวเราผม หาคนมายกเครื่องก่อนนะอันนี้ผมจะถ่ายออกมาจากกล่องเนี่ยเพราะว่าผมยกไม่ได้เลยนะหลังหักอะ่ะ ถ้าถ่ายออกมาทำรีวิวให้ดูเพราะว่าหลายวันแล้วผมไม่ได้ทำคลิป วันนี้ก็มาทำให้ดูเล่นๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปต่อแผงแบบไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับว่ามันทำงานได้หรือเปล่าตัวนี้เป็น pure sine wave นะครับคลื่นนิ่งก็คือเหมือนไฟฟ้าบ้านเลย ต่อพัดลมก็นิ่งไม่มีหอนถ้าหอนคือต้องเป็นพวก modify คลื่นความถี่นะครับคลื่นความถี่มันจะไม่ละเอียดมันจะไม่เหมือน pure sine wave เหมาะสำหรับใช้อะไร งานเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านพวกแอร์อะไรพวกนี้ครับ แอร์นี่สบายแอร์ธรรมดายังได้เลยเพราะว่ามันสตาร์ทมอเตอร์ได้ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็มาถ่ายรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อการใช้งานให้ดูนะครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆกับผมก็ที่เบอร์โทรนะครับ0956267259 0956267259 ID Line ก็เป็น N เล็กนะครับ non 2659 non 2659 ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ